เฮ้ยโอ้โหพี่น้องพี่น้องพี่น้องโอ้ยยังนี่ครับโอ้ยตัวเป็นโลครับพี่น้อง ครับผม
บาทแรก
อยากให้พี่น้องได้มาชมกันครับ นี่ครับ ประกอบแล้วเป็นลักษณะสีแล้วครับ ช่วงนี้ไปใส่มาใส่กัน เห็นพี่น้องใส่หน้ากาก อนามัยป้องกันได้แล้วครับ ด้วยความเป็นห่วงจากเค้กหนุ่มอีสานกับบังหมดครับผม ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง สิโดดไปใส่สิโดดนี่พี่น้อง โอ้ย มานะครับผม นี่ครับ นี่โอ้ยปลาธรรมชาติครับผม ตุ้มตามเลยครับมือนี้ครับมันหมานครับมันหมาน นี่ครับพี่น้องโอ้ยใส่ยังไงเลยครับมือนี้ เปิดหัวมานี่ตุ้มตามแล้วครับผม มันหมานนะพี่น้องมันหมานเด้อมือเลย ลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง ลุ้นน้ำกันครับผม อุด โอ้ นี่นะครับผมขึ้นมาอีกแล้วครับ แต่ว่าใส่นี่เมื่อนี่ มุ้ยโปรแกรมเห็ดปลาเค็มนะครับ EP ที่4เราวันนี้ไม่มีโปรแกรมทำปลาเค็มครับเราจะคัด ตัวเท่าฝ่ามือครับผมวันนี้
เอาไหม
ไม่เอาครับผมปล่อยไว้ก่อนครับ ช่วงนี้แดดไม่มี แดดบ่มีครับช่วงนี้แดดบ่มี โอ้น้ำขึ้นคักครับฝนตกสองมือ มันก็พี่น้อง เกือบมิด
เดี๋ยวไปตรงนี้ทีก็ไปเลย
คันจังสี่ คันลักษณะจังสี่ครับน้ำขึ้นหลาย คันน้ำฮอดกากบาทนี่ปลาสิบ่เคยถือครับ เพราะว่าเขาสิยกบ่ทันปลามันสิแล่นก่อนมันได้ยินเสียงน้ำ ฮึ จุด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 โอ้โหพี่น้อง นี่ครับผม ตัวนี้ตัวย่อมๆอยู่ครับนี่ ขึ้นมาอีกแล้วครับ ลุ้นครับลุ้น ใส่หน่อยครับใส่หน่อย ค่อยไปเรื่อยครับหาไม้ไปเรื่อยครับ อ้าววางสวยๆครับวางสวยๆ นี่ครับพี่น้องลงไปแล้ว ลุ้นนะครับลุ้นซอยผมนะครับพี่น้อง เบิ้งค่ายเครียด ลุ้นไปกับผมมา สิได้ถือตัวน้อยหรือตัวใหญ่ สิได้ตักหรือไม่ตักครับ
ขอบคุณด้วยขอบคุณด้วยไม่รู้ไม่ทำอะไรก็ขอบคุณไป
ขึ้นมาแล้วครับผม นี่แหละครับ นี่อึดโอ้โหพี่น้อง ยังตัวน้อยอยู่ครับยังตัวน้อยอยู่ เดี๋ยวหาแม่มันครับหาแม่มัน หาไม้ไปเลยครับผม นี่วางลงไปไหมครับ ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่องเค้กหนุ่มอีสานนะครับผม
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณพี่น้องที่ กดติดตามแล้วทั้งพี่น้องที่เขามาชมแล้วนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับ เป็นกำลังใจผมในทำคลิป ต่อไปผมจะทำให้มันมีมาตรฐานขึ้นกว่าเก่าครับผม มาลุ้นน้ำกันครับมาลุ้นน้ำกันครับ ดึกดึก ดึกดึกจู้โอ้โหพี่น้อง มีตะลุกมันครับ หาไม้ไหมครับผม หาไม้ไหมครับ เอาจนว่าสิพ่อแม่มันหมดแล้วครับ ยากระไรครับตั้งมันอะไร
โอ้หนีอย่าเยอะ
เมื่อนี้ น้ำไหลลงครับหญ้าลงมานำ
จับมันจับมัน
ขอซ้ายหน่อยนะครับซ้ายซ้าย เอานี่แหละครับ โอ่ง นี่ครับพี่น้อง พี่น้องว่าดอกนี่ สิโดนตัวใหญ่ป่ะครับนี่ครับทำเล ใต้ต้นไม้กำลังดีเลยครับนี่ครับ นี่ครับใต้ต้นไม้ครับ นี่ รุ่นครับพี่น้องว่าสิได้ตัวน้อยหรือตัวใหญ่รุ่นน้ำกันครับ มีครับนี่ นี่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 ครับ มาแล้วนี่โอ้โหขอบคุณพี่น้องครับผมรุ่นช่วยกันนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้โชคมาแล้ว รุ่นนี้ครับพี่น้องใต้ต้นไม้ของเก่าครับนี่โอ้โหสวดสวดครับผม นี่ครับใส่นี่กำลังงามครับผมทอดครับพี่น้องทอด นี่ครับใส่นี่ต้องมักเกลือทอดดีๆครับ ขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องรุ่นครับผม รุ่นครับแม่อยู่ใส่แม่ปลาแม่ปลาโอ้โหข้านแดงๆบ่มีเลยพี่น้อง นี่ตะลูกปลาพี่น้องในเบิ่งในชมโอ้ยน้องเหมือน หาไม้ครับหาไม้ เอานี่นะครับ เดี๋ยว ยังยกก้อนหญ้าก็ได้ครับ นี่ครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเด้อครับ ผมสิ ไปยกมองข้างหน้านะครับ สิพายเรือข้ามไปจังไดนี่เนาะ คือหญ้าหลายสิโอ้สิไปได้บ่เนาะพี่น้องนี่เนาะ ไปได้คือเก่าครับผมอยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมตัวไงต้องหาตัวไงพี่น้องได้เบิ่ง
หญ้าหลายแล้ว
ครับ มาครับมาชมกันต่อครับมาลุ้นกันต่อ มาลุ้นกันต่อครับพี่น้อง เกี่ยวหญ้าไว้โอ้โหลูกปลาครับ นี่ครับพี่น้อง มาครับพี่น้องมาลุ้นกันเบิ่งว่าเขาจะไปพุ่นได้จังไดครับ พี่น้องมาลุ้นมั้งครับ น้ำท่วมกากบาท สิมี สิถือบ่ครับ ลุ้นมั้งครับน้ำท่วมกากบาทได้นี่ครับ อืดอืด โอ้โหตัวหน่อยยังมาถืออยู่นะครับน้องตัวหน่อย มาครับพี่น้อง นี่ครับ บางหมดสิพายเรือข้าม หญ้าข้ามบักตบด้วยครับ ต้านลมพร้อมครับมื้อนี้ มาเบิ่งครับผม นี่ครับ นี่ เบิ่งบางหมดพายเรือครับผมนี่ จ้วงครับจ้วงปืด ผมไปครับนี่ นี่ครับผม นี่นะครับผม พายเรือ แบบ
แบบติดหญ้า
บังโมกครับบังโมด
พายเรือแบบติดหญ้า
นี่ครับ พังเห็ดหนังน้อยเนาะพังเห็ดหนังน้อยแนวเนาะ พายเรือเข้าหญ้าเนาะครับ มาครับนี่ครับช่วงมาต่อเลยหญ้ามาแล้วเขาก็ลงไปก่อน ให้ เพิ่นเศร้ามีแห้งจังหน่อยครับ <laughs> ขอบคุณพี่น้องที่เขามากดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube เค้กหนุ่มอีสานนำนะครับผมขอบคุณหลายๆครับ ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว โอ้ยพี่น้องน้ำเดือดแล้วครับนี่ มาแล้วพี่น้อง น้ำเดือดมาแล้วครับ มาลุ้นกันต่อครับพี่น้อง ตัวใหญ่บ่ครับตัวใหญ่บ่ครับ ตัวใหญ่บ่ครับโอ้โหโอ้โหพี่น้อง นี่ครับ ไส้นี่ทอดครับทอด ลุ้นกันครับพี่น้อง ฮึ ฮึ ฮึโอ้โห ลูกมันลูกมัน เอาไหมครับเอาไหม หาไม้ไม่ไปเลยครับยกจนกว่าสิได้แล้วครับ มันอยู่ที่ความอดทนของเราครับ ถ้าเรายกไปเนี่ยปลาบ่ติดเนี่ยเราก็ เศร้าเราก็เลิกสิ
มันก็ไม่ได้
มันก็บ่ได้ครับ กับมันก็เบิ่งกับอยู่ในถังเรานำกันครับว่าเรามีความพอใจส่ำใด สิเอาส่ำนี้บ่ มันบ่ถูก พอแบ่งกันไปกินแล้วไปก็ เห็นว่า มันถูกบ่ดีก็สิได้ก็เซานะครับ แต่ว่าคัน บ่พอคัน บ่พอแบ่งกันกินเราก็ต้องหาก็ต้องอึดทนหาไปครับ ยกไปเรื่อยครับหาไปเรื่อยลดกับข้าวลด ต้นทุนค่าอาหารกับข้าวเราครับ นี่ครับ มีปลานิล รุ่นใส่หา ฝ่ามือนี่ อัดใส่ตู้เย็นไว้ผู้ละ10 โลนี่ไง อยู่ ครอบครัวนี่3 คน 4 คนนี่ผมว่าลดต้นทุนไปได้หลายเลยครับปลานิล10 โลนี่ผมว่าน้อยๆเลยครับ เอาขี้ออก ล้างดีๆขัวเกล็ด อัดใส่ตู้เย็นไว้ครับอัดใส่ช่องฟรีซไว้ให้แข็งเลย กินได้โดนน้ำครับ เอาเหงือกออกน้ำเลยครับพี่น้อง ใครเฮ็ดปลาใส่ตู้เย็นไว้นี่ ต้องแกะเหงือกมันออกน้ำ มันจังเวลาเรามาละลายน้ำแข็งนี่มันจังสิบ่คาวครับบ่มีกลิ่นคาวบ่มีหยังเลย บ่มีกลิ่นคาวปลาเลยครับ เวลาเราเอาไปนึ่งหรือไปทอดครับ นี่ครับ รุ่นครับนี่ ยังไม่ดีดดอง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 กันไหมพี่น้องได้เบิ่งได้ชมอยู่ครับ เพราะพี่น้องบ่ได้เบื่อบ่ได้รำคาญผมครับ มา ตัวนี้ข้านแดงๆมาพี่น้องเพิ่นถาเบิ่งอยู่นี่นะ ลุ้นไปพร้อมๆกันครับพี่น้องลุ้นไปนำกัน ยกยอฮอนต้องใส่ความใจเย็นๆนะครับ มือ ปลาโฮมกับโฮมนะครับ แต่ว่า ช่วงนี้ไปนาน้ำขึ้นมาน้ำสิหลายปลาก็สิกระจายครับมันก็สิยกยากนิดหน่อย ฮึโดดแล้วครับพี่น้อง นี่พี่น้องมาแล้วครับโอ้ย นี่ครับหลังจากที่ลุ้นมาตั้งนานครับ มาแล้วมาแล้วพี่น้องได้ชมกันแล้วครับเดี๋ยวบังหมดจะยกขึ้นมาให้พี่น้องได้ชมมึงครับ ฮึด เนื้อติงแล้วครับพี่น้องโอ้โหพี่น้องสวดสวดครับผม นี่แหละครับ บังหมดคือฝีมือดีเลยครับ สุดยอดครับสุดยอด มาครับพี่น้องมาลุ้นครับ คันแดงขึ้นมาบ่ โอ้ยเอาอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับโอ้ย สุดยอดครับผมครับพี่น้อง ลุ้นไปนำกันครับ รุ่นพี่น้องรุ่นค่าแดงซอยผมนะครับรุ่นบักค่าแดงตัวเย่นะไปใส่ครับ ฮึ ฮึโอ้โหพี่น้อง ข้างบ่แดงครับ แต่ว่ากินได้ครับพอดีกินเลยข้างบ่แดงแต่ว่า 3-4 นิ้วอยู่ครับ นี่ครับผม นี่ครับซ้ำนี่ บ่น้อยบ่ใหญ่ครับพอดีกินเลยครับ นี่ครับผม เอาครับพี่น้องมาลุ้นไปนำกันครับ โอ้โหพี่น้อง พี่น้องเห็นปลาสลิดบ่ครับ นี่ ปลาสลิดก็มาแล้วครับ มาแล้วครับพี่น้องนี่ มาแล้วฮึดนี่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 โอ้โหพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเค้กหนุ่มอีสานนะครับ นี่ครับผมจะได้เบิ่งปลาตัวใหญ่ของธรรมชาติครับ นี่พี่น้องโอ้ยสวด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 นี่พี่น้องเห็นไหมครับ โอ้โหนี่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 โอ้โหตัวใหญ่ก็มีครับ มันหมันนะครับพี่น้องมันหมันนะครับมือนี่ครับสไตล์เค้กหนุ่มอีสานนะครับ สวดสวดครับผม พี่น้องรุ่นซอยผมนะครับ
ข้างหลังบรรยากาศอึมครึม
ฝนก็สิตกครับบรรยากาศโอ้ย เป็นแต่ยกย่อแห้งครับ แต่ว่ามือน้ำไหลปลาบ่ค่อย โฮมแล้วครับปลากระจายแล้ว ฮึดดันพี่น้องไม่แล้วโอ้โหนี่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับพี่น้องเห็นไหมนี่นี่นี่ครับ นี่ครับมันหมานครับมันหมาน ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง ขึ้นมาแล้วครับ นี่พี่น้อง นี่ครับไม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมตลอดเลยครับ นี่ครับพี่น้องย่อใหญ่ครับ ย่อแบบใหญ่เลยครับพี่น้อง นี่ครับผม มาลุ้นของเราต่อครับ มาลุ้นของเราต่อ ขึ้นมาครับขึ้นมาตัวนี้ พี่น้องนี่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 โอ้โหพี่น้อง โอ้โหลูกโอ้โหคู่ครับคู่คู่คู่ นี่พี่น้อง โอ้โหตัวใหญ่นะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจเค้กหนุ่มอีสานนะครับมาชมติดตามกันต่อครับพี่น้อง มา นี่ครับพี่น้องโอ้ย สุดยอดครับพี่น้อง เนี่ยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง รุ่นซอยผม สีได้ตัวใหญ่ๆสิแล้วครับ บรรยากาศดีครับครับเมื่อนี้ครับฝนก็จะตก ฟ้าก็ฮ้องหึมหำหึมหำ น้ำก็ขึ้นครับ มาชมนกกันครับมาชมกันครับพี่น้อง รุ่นซอยผมนะ รุ่นข้างแดงๆซอยผมนะครับ นี่พี่น้องโอ้ย นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ปลานิลคลองธรรมชาติเฮาใส่งามๆเลยครับ ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจเคโรมิสันนะครับ บรรยากาศอึมครึมนะครับพี่น้องเมื่อนี้ต้องขออภัยนะครับมันภาพบ่ชัดเจนจังไดก็ได้ เพราะว่ามันมืดฝนสิตกครับ ฟ้าก็ฮ้องตุ้มต่ำตุ้มต่ำอยู่ครับ มาลุ้นพี่น้อง บักข้านแดงๆอยู่บ่ครับ โอ้โหนี่พี่น้อง ลูกมันครับลูกมัน เดี๋ยวปล่อยอีกครับปล่อยมัน ชุดนี้ต้องปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติ หาไม้ไหมครับ นี่ครับพี่น้องมือคลองธรรมชาติเท่าไหร่ครับบรรยากาศ มาลุ้นกันครับพี่น้อง น้ำมันนี่ครับ น้อง โอ้ยนี่ครับมันหมันครับมันหมัน เฮ้ยโอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้องโอ้ยยังนี่ครับโอ้ยตัวเป็นโลครับพี่น้อง โอ้ยตกใจมันนึกว่ามันไม่มีปลา โอ้ พี่น้อง โอ้ยช็อตนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมเลยครับนี่ครับ โอ้ยตัวใหญ่แห้งครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับพี่น้อง โอ้ โตครับ แต่เป็นโลครับพี่น้อง ตัวนี้มีโลขึ้นครับ นี่ครับผม จะหู้ป่ะครับหันไผ่โยครับนี่ครับ ฝีมือ บางม่วนครับนี่ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ หาหมายหาพิกัดครับผม นี่ครับวางลงไปครับ นี่วางสวยๆครับ นี่ครับ พูดนะครับ น้ำขึ้นมาไม่จะพักตบครับที่หาหมองยกใช้ได้นอ ต้องแหวกพักตบออกไปแล้วครับมื้อนี้ งานหยาบแล้วพี่น้องมื้อนี้งานหยาบแล้วครับ พักตบออกจากตะลิงครับ ผักบุ้งกระย่ามออกมา มาครับพี่น้อง มาลุ้นมาชมน้องกันครับเฮ้ยปลายังครับปลายังครับมันน่ะ เฮ้ยโอ้พี่น้อง ปลาตองครับปลาตอง นี่ครับ ตองตัวใหญ่เลยครับ นี่ครับพี่น้อง ปลาตองครับตัวงามเลยครับ ลาบเหนียวครับลาบเหนียว ขึ้นมาครับขึ้นมาแล้วครับ พี่น้องโอ้ยสวดสวดครับผม นี่ ครับ นี่พี่น้อง นี่ครับผม ขอบคุณพี่น้องที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่รับชม เบื้องห้องสองคนนะครับ เค้กหนุ่มอีสานครับ กับนี่ครับบางโมดครับผม ฝากพี่น้องถ้าเบื้องตอนเย็นครับผม ว่าสิได้หน่อยได้หลายสันใดฝนตกก่อนครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับพี่น้อง นี่ครับผลงานตอนเย็นครับของเค้กหนุ่มอีสานครับ ครับพี่น้อง
โอ้ย เอาเลยนะ
เป็นยังไงครับ นี่ครับพี่น้อง ตัวละเป็นโลครับ ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจเค้กหนุ่มอีสานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ